สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายแก่ๆนะคะ แล้วก็อากาศข้างนอกเนาะมันก็ร้อนร้อนนะคะ วันนี้ซิดก็เลยว่าจะทำเครื่องดื่มช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มาพักผ่อนกันนะคะ แล้วก็มันร้อนด้วย ก็มาแนะนำนะคะเพื่อนๆว่าร้อนๆอย่างนี้เนี่ย แล้วก็อยากจะกินอะไรให้มันสดชื่นนะคะ โดยที่เรากันนะ ง่ายมากเลยมีอะไรนะ ก็มะม่วงน้ำดอกไม้สุก เสาวรสเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรนะ นมอ่านมจืดพาสเจอไรส์แล้วก็ นี่นะคะโยเกิร์ตนะคะ สูตรธรรมชาติน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ มันจะได้แบบว่า หอมๆกินแล้วก็จะได้แบบว่า นัวเนียนะคะ หอมสดชื่นนะ ชอบนิดนึงแต่ว่าซิดอาจจะเป็นคนที่ชอบกินผลไม้หรือว่าน้ำผลไม้เนี่ยก็ชอบกินแบบว่า ออกให้มันรสรสเปรี้ยวนะคะ จะไม่ชอบกินแบบหวานๆมาก ชอบแบบว่า ถ้ากินอะไรก็ต้องมีเปรี้ยวนำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ ว่าทำไงต่อไม่มีอะไรนะคะ เราก็ใส่มะม่วงไป ใส่มะม่วงไปนะ เสร็จแล้วก็ ใส่ เสาวรสเลยนะคะ ไข่พาสเจอไรส์นิดนึง ค่ะ พอให้มันมีน้ำปั่นแบบนัวๆนะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเพื่อน้ำมันจะได้ น้ำของ เครื่องปั่นอะผลไม้อะมันจะได้ออกมีความแบบว่า นัวๆนะเขาใส่โยเกิร์ตไปเนี่ยเนื้อของสมูทตี้อะมันก็จะแบบว่าระมุนนะ เดี๋ยวให้ใส่น้ำแข็งเดี๋ยวเราปั่นให้ส่วนผสมตรงนี้ให้มันเข้ากันก่อนนะ สงสัยต้องซื้อเครื่องปั่นแล้ว ใหม่แล้วมั้งเนี่ยเนาะใช้มาตั้งสิบปีแล้ว เริ่มจะปั่นบ่อยแล้วนะกินไปกินมาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยก็ติดใจแล้วนะ shake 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 ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ รุ่นใหม่ เครื่องเก่าเราก็ต้องหมุนไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ สีเหลืองน่าทานเลยเนอะเนี่ยค่ะ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วนะคะ โอ้ย สวยเลย สีเหลืองน่าทานมากเลย นะ นี่ นะ เนอะ สวย น่าทาน แล้วก็เมื่อกี้แอบชิมแล้ว อมเปรี้ยว อมหวาน แบบ อร่อยอ่ะ อร่อย ใช้ได้เลยนะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ Cheers Mango เสาวรสนะคะ มะม่วงเสาวรสสมูทตี้ สวย น่าทานมากเลยเห็นไหม สวยไหมคะ น่าทานมากเลย ทำทานกันนะคะ ง่ายๆ ดื่มแล้วแบบสดชื่นมากเลยค่ะ ออเดอร์ไหมออเดอร์ไหมเดี๋ยวชิดทำไปส่ง <laughs> love love ค่ะ